เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับดิฉันทองแก้วนาวาบุญนิยม กับรายการเงาฟ้าที่ท่าน้ำเรื่องราวของผู้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางบุญนิยมทีวีค่ะ เงาฟ้าที่ท่าน้ำสัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเหล่าซือภูกิจอธิธนคีรี จิตอาสาผู้บรรยายให้ความรู้เรื่องการแพทย์จุดปฐมเหตุหยวนสือเตี่ยนของอาจารย์จางเจ้าฮั่นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจให้ทำเช่นนี้ สิ่งที่เขาได้รับคืออะไร ไปติดตามเรื่องราวของเหล่าซือภูกิจอธิธนคีรีกันค่ะ
ความดีที่ทำไว้คือสละได้ทุกเวลา แม้ใครไม่เห็นคุณค่าแต่ราคาสัจจะจริง
ความดีที่ทำไว้คือสละได้ไม่ประวิง มอบใจ ให้ทุกสิ่งเป็นมิ่งขวัญ กำลังใจ
ตัวเราซื้อเองเนี่ยก็เป็น คนธรรมดาก็ค้าขายตามปกติโดยมีทำบริษัทของตัวเองนะครับ แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็คือแม่ไม่สบาย แม่อายุมากไม่สบายก็มาอยู่ด้วยปกติแม่จะมาอยู่กับลูกหลานแล้วก็รับแม่มาอยู่ด้วยแล้วก็ พาแม่ไปหาหมอนู่นนี่นั่นซึ่งก็เห็นสภาพการที่หมอดูแลแม่เนาะเราก็ได้ความรู้จากที่การพาแม่ไปหาหมอก็มี ได้ข้อคิดได้อะไรจากการที่พาแม่ไปหาหมอ แล้วสุดท้ายแม่ก็ อายุมากก็แก่ชราก็เสียชีวิตไปตามนั้น ซึ่งหลังจากที่แม่เสียชีวิตแล้วเนี่ย ช่วง2 ปีสุดท้ายเนี่ยก็ได้คือ เวลาส่วนมากก็คือดูแลแม่ พอแม่เสียชีวิตแล้วมันก็คือมันเหมือนกับมีเวลาว่างขึ้น แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีอินเทอร์เน็ตเจริญก้าวหน้ามี YouTube นู่นนี่ ก็เลยไป search ดูไป พบคลิปที่อาจารย์จางเจ้าฮั่นไปบรรยายคลิปชุดที่เอามาแปลภาษาไทยเนี่ยชุดเดียวกันเลย ไปบรรยายแล้วก็มีคนไปตัดเป็นตอนเป็นตอนว่าหมอพูดเรื่องนี้ตอนนี้หมอพูดเรื่องนี้ตอนนี้หมอพูดเรื่องนี้ไปเจอตอนหนึ่งที่หมอพูดเรื่องเกี่ยวกับอาการของแม่พอดี เราก็นี่ใกล้เคียงที่สุดพอไปฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมีทางออกนี่ แท้จริงแล้วอาการของแม่ต่างๆอย่างเช่นที่บอกว่าภูมิกายเย็นนู่นนี่นั่นมันเป็นอย่างเดียวกับที่หมอพูดเลย ภูมิกายเย็นมันเป็นอย่างนี้เหรอต่อไปคืออย่างนี้อย่างนี้เหรอแล้วที่ผ่านมาเราดูแลแม่เนี่ยก็ไม่ถูกแล้วสิเพราะว่าเราก็ฟังแต่คนอื่นพูดอย่างเช่นเคยซื้อมะพร้าวเป็นทลายทลายเลยนะ มาไว้เพราะว่ามีคนบอกว่าแม่เป็นโรคสมองเสื่อมแบบนี้เนี่ยกินมะพร้าวบำรุงสมอง เราก็ให้แม่กินทุกวันทุกวัน พอสุดท้ายมาฟังหมอที่พูดเฮ้ยเราทำผิดมาละ นะแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้อะไรแต่ที่ทำให้เรา อีกตัวหนึ่งที่คุณหมอ ได้พยากรณ์อาการของแม่เนี่ยค่อนข้างจะแม่นหมอแผนปัจจุบันก็พยากรณ์แม่ว่า ก็คือต่อมาก็จะพูดไม่ค่อยได้แล้วนะต่อมาก็จะเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้แล้วนะต่อมาก็จะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนะคือมันตาม step คุณหมอพูดเลย ถ้าตาม step คุณหมอพูดก็แปลว่าคุณหมอรู้เรื่องนี้ดีแต่คุณหมอก็บอกว่าโรคของคุณแม่เนี่ยไม่มียารักษา ไม่มียารักษาก็เพียงแต่ว่าดูแลตามอาการไป จนที่แม่เสียชีวิตพอแม่เสียชีวิตก็มา เอาเวลาที่ว่างๆเนี่ยก็มาเปิดค้นหาพอมาค้นหาก็มาเจอคุณหมอจางเจ้าฮั่นพูด แพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนจีนที่คุยกันมันคนละเรื่องกันคนละ concept กัน แล้วก็เลยศึกษาต่อ คือเจาะลึกคลิปของคุณหมอต่างๆนี่ค้นออกมาแล้วก็มาดูให้หมดไอ้การกดจุดนี่มันทำให้อาการมันดีขึ้นได้ ก็เลยไป คุยกับเพื่อนฝูงให้ฟังว่าเนี่ยมันมีวิชานี้นะ ตัวหมอเองนี่เป็นแพทย์จีน ที่มีวิชาฝังเข็มที่เก่งกาจมีวิชาที่สามารถที่จะจัดกระดูกได้ดี คุณหมอก็ยังพูดในคลิปอะไรว่าเดี๋ยวนี้เลิกทำละ เพราะมีหยวนสือเตี่ยนแล้วหรือมีการแพทย์จุดปฐมเหตุที่คุณหมอค้นพบแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้แทบจะไม่ต้องทำเลย แล้วคุณหมอยังบอกว่าอย่างเช่นเรา เรียนฝังเข็ม จุดลมปราณตั้ง 400-500 จุดแค่ไปท่องจำนี่ก็ลำบากแล้ว นะยาจีนก็มีตั้ง 4-5 พันขนาน นะมีนู่นนี่นั่นแต่สำหรับคุณหมอจางเจ้าฮั่นเองคุณหมอบอกว่า ยาที่มีสรรพคุณต่อร่างกายก็แค่แยกฤทธิ์อุ่นร้อนของมันให้ได้ ร่างกายเราต้องการฤทธิ์อุ่นร้อน นะครับก็เลยคุยให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกเฮ้ย นายก็ต้องลองทำดูว่า ทำแล้วมันได้ผลจริงตามที่พูดหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามีวันหนึ่งเนี่ย มีญาติของเพื่อนคนนี้เขาเป็นรองช้ำมาเนี่ยหลายปีแล้ว ต้องใส่รองเท้าที่ลูกซื้อมาจากอเมริกาเนี่ยตื่นเช้ามาต้องใส่รองเท้าก่อนค่อยจะเดินได้ไม่งั้นจะเจ็บส้นเท้ามาก ก็ลองไปดูปรากฏว่ากดให้เขาเสร็จตื่นเช้ามาเขาลงมาเตียงเดินโดยที่ไม่มีรองเท้าพอนึกขึ้นได้เขาบอกเอ้ยขาเขาไม่เจ็บแล้วนี่ แล้วเขาก็ดีใจมากเขาก็มาพูดให้ฟัง ก็เป็นว่ามันได้ผลตามที่หมออาจารย์พูดไว้ในคลิป มันก็ได้ผลตามนั้นจริงๆตอนแรกก็คิดแค่ว่าคนอื่นไปทำโรงทานที่วัดตามงานบุญงานวัดเขาก็ไป ทำก๋วยเตี๋ยวทำผัดไทยทำนู่นแจกทาน เราก็ไปกดจุด ได้ยินข่าวว่าวัดนู้นวัดนี้มีงานเราก็จะไปจองไว้ว่าเราจะ มากอง ดูแล ผู้ป่วยหรือคนไข้ที่มาที่วัดเนี่ยก็ปรากฏว่าได้ผล อย่างที่ไม่คาดคิดเพราะว่า อย่างน้อยคนที่มาเขาปวดขาย่อเข่าไม่ได้เจ็บหลังอย่างเงี้ยเขามาให้เรากดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้นเดี๋ยวนี้ หลังจากทำมาได้สักปี2ปี คือไปตามงานวัดเนี่ยออกโรงทานอย่างเงี้ยมาฉุกคิดได้ว่า มีคนไข้ ที่เคยมาวัดนี้ปีที่แล้ว ปีนี้เขามาอีก แล้วเขาก็ชวนเพื่อนเขามาอีก 4-5 คนเขาบอกใต้ถุนศาลาตรงเนี้ย มีคนมากดจุด แต่ว่าอาการเขา หายได้ 2-3 เดือน ก็กลับมาใหม่ แล้วเขาก็ ปีนี้เขาก็เลยมาอีก แล้วก็เลยมาทำคิดว่าเอ้ยเรากดอย่างนี้ มันก็จะ
กดตลอดไป
กดตลอดไปแล้วเราทำคนเดียวก็เหนื่อยมาก ก็เลยคิดว่าน่าจะสอนเพื่อน 2-3 คน 4-5 คนแล้วเราไปด้วยกันแล้วเราไปด้วยกันจุดเริ่มต้นคือตรงนั้น ทีนี้ก็มามองว่าเอ๊ะแบบนี้ มันกดเขาหายอีก2 วันเขาก็เป็นมาใหม่ มันจะต่างอะไรกับที่เรากินยาแก้ปวดสิมะ2-4 ชั่วโมงแล้วก็ต้องกินอีกทีนึง มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยแต่ว่าเขาไม่ได้หาย ก็เลยลุงกำนันก็บอกเฮ้ยเราต้องไปสอนคน พอไปสอนคนเนื่องจากลุงกำนันก็มีเครือข่ายเยอะ ชวนไป วัดนู้นชวนไปสมาคมนั้นไปพูดให้เขาฟัง
หลังจากมาเจอเหล่าซือภูกิจก็แกก็ว่าตัวนี้น่าจะดี พอแกเริ่มเรียนจาก YouTube มา YouTube โดยอาจารย์จางเจ้าฮั่นก็แสวงหาเจอแล้วก็มาปรึกษาหารือกันดีแกก็แนะแนวทางว่าน่าจะทำตรงนี้ ก็คุยกันแล้วก็เริ่มทำมา แต่เราซื้อภูกิจเป็นคนที่ ผู้ชำนาญการในการที่จะ ถ่ายทอดการสอนการอะไรรู้สึกว่ามีเทคนิค ผมก็ไปในด้านการกด รักษา ก็หน้าที่ของเหล่าซือภูกิจคือการ สอนเพื่อให้ กว้างขวางออกไปของผมก็มีหน้าที่แสดงวิธีการกด ว่าทำยังไง แต่ถ้าปัจจุบันนี้เราเริ่มรู้ว่าการรักษาตัวเองโดยวิธีของธรรมชาติของหยวนสือเตี่ยนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรจะเปิดโอกาสให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าโรคอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนี่ร่างกายสามารถขจัดได้หมด เพราะฉะนั้นว่าถ้าเจอนายแพทย์ที่ดีๆนี่ เขาจะตรวจเจอแล้วก็จะบอกให้ คนไข้กลับไป กายบริหารและพักผ่อนแล้วทำตัวยังไงเพื่อจะ ให้ตัวเอง มีความแข็งแรงขึ้นมา เพราะฉะนั้นว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจตรงที่อาจารย์นี่เป็นอาจารย์ที่สอน การจัดกระดูกโดยได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลไต้หวันอย่างถูกต้องมีความรู้เรื่องยาจีนมีความรู้ทั้งแพทย์แผนจีนรู้การฝังเข็มการจัดกระดูกการคัวซาการครอบแก้วหลังจากที่ดูมาหมดแล้วการพัฒนาการวิวัฒนาการมาเป็นการกดจุดปฐมเหตุหยวนซื่อเตี่ยนเป็นการพัฒนาแพทย์ทางเลือกในส่วนนี้ทั้งหมดมารวมอยู่ในจุดนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำให้สามารถขยายตรงนี้ออกไปคนจะ เลิกทานยาตลอดชีวิต แล้วเมื่อเราทำตรงนี้ไปภาครัฐก็จะประหยัดค่างบประมาณในการซื้อยาแล้วก็คนก็ไม่ต้องไปแน่นโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เหมาะสำหรับเวลารักษาคนที่เกิดอุบัติเหตุ โดยตรงเขาเรียกว่า ป่วยเฉพาะที่ป่วยเฉพาะที่เป็นต้นว่ากระดูกหัก ถูกแทงบาดเจ็บอะไรประเภทนี้ครับ
ก็เลยมีแนวคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราก็ต้อง ออกมา หาวิธีมาสอนคนดีกว่าที่เราไปตะเวนกดให้เขา เพราะว่าการที่เราสอนเขาเนี่ยก็เท่ากับว่า ในบ้านเขาอ่ะ มีหมอประจำบ้านเลย เราไม่ใช่ว่าเป็นแค่ขวดยาหรือตู้ยาประจำบ้านเรากลายเป็นว่ามีหมออยู่ในบ้านเขาเลย แล้วมีหลายๆคนที่ อย่างที่ตัวผมเองอย่างตอนที่แม่ไม่สบายเราก็รู้สึกลำบากมากที่เราไม่รู้วิธีการจัดการ นะถ้าวิชานี้เนี่ยมันใช้ได้ เราไปสอนเขาคนที่มี ผู้ป่วยมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็มีแนวทางที่จะดูแล ผู้ป่วยได้ นะก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าจะออกมาสอน
ในช่วงแรกๆเนี่ยไม่เห็นด้วย คือเคยไปกับเขานะคะ แต่ไปแล้วเราก็รู้ว่ากดจุดครั้งเดียวมันแก้ไขปัญหาสุขภาพของผู้คนได้ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่สามารถหายแบบเป็นจริงเป็นจังได้ แล้วเกิดจากที่ว่าตัวเองได้ลองใช้หยวนสือเตี่ยน มันต้องมีเรื่องของการปรับภูมิพลังของเรา ถึงจะทำให้การกดจุด สำลิดผล เราก็เลยไม่เห็นด้วยกับการที่เขาจะไปออกโรงทานแบบนั้นพอหลังจากที่เขาเปลี่ยนวิธีอะค่ะโดยเป็นการสอนแต่ก่อนหน้านี้ที่เขาเริ่มสอนนะคะอาจจะด้วยเพราะว่าเรายังสื่อสารไม่เก่งอะค่ะทำให้คนเข้าใจไม่ค่อยได้ ก็ไม่ประสบผลเท่าไหร่นะคะแต่พอตอนหลังอะค่ะเขาก็ยังไม่เลิกค่ะเขายังคงจะสอนอีกแล้วจากที่สอน1วันก็ทำเป็นสอน2วัน สอน2วันก็ทำเป็นสอน3วัน แล้วเราก็ได้รู้ว่าการสอน3วันอะมันถึงจะ work แล้วจากความเจ็บป่วยของเราที่เหมือนมันคลายไปทีละปมทีละปมค่ะ มันทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อศาสตร์นี้ค่ะ แล้วเราก็คิดว่ามันมีบางอย่างแหละที่เราไม่รู้เราต้องศึกษาต่ออาจารย์จางเจ้าฮั่นให้ใช้หลักถือคนเป็นหลักถือโลกเป็นครูความหมายของคำคำนี้ถือคนเป็นหลักคือผู้ป่วยนั้นนะคะ แต่ละคนมีภูมิพลังกายไม่เท่ากัน คุณจะต้องรู้ว่าเขาป่วยระดับไหนใช้ขิงระดับไหน เพื่อฟื้นฟูเยียวยา นะคะแล้วการกดจุดก็ต้องเป็นน้ำหนักที่เขารับได้ เชื่อมั่นในศักยภาพของร่างกาย ว่าร่างกายมีระบบซ่อมสร้างตัวเองจริงแต่เราต้องเข้าใจเขาและทำให้ถูกต้องแค่นี้เอง
ทีนี้ก็มาเที่ยวตะเวนไปสอนที่ต่างๆแล้วก็มีครั้งหนึ่ง ที่ครั้งแรกที่เคยที่มาสอนกรุงเทพก็คือที่สมาคมครู
แม้เพียงแค่เงาฟ้า ทิ้งทอดมาจากแดนไกล มิอาจเทียบนภาสูงใหญ่ คนเห็นได้แค่เงาฟ้า ที่ท่าน้ำ
จากการที่ผมรู้ว่าขิงอ่ะ มันดีต่อสุขภาพ เราไป กดลงทานทุกครั้งเนี่ยเราก็จะเอาต้มน้ำขิงไปให้ แล้วเพื่อจะให้เขา ได้รู้ว่าคุณภาพของขิงเนี่ยมันช่วยให้ร่างกายเราได้ สรรพคุณ ก็เลยผลิตขิง ผงแจกจ่ายตามโรงทานที่เราไปด้วย คือเขามาให้ถ้าเรากดเสร็จเราก็แจกขิงเข้าไปบอกว่ากลับบ้านไปชงนี่กินนะกินหมดแล้วก็ต้มน้ำขิงกินนะกรรมการท่านหนึ่งที่อยู่ในสมาคมสกุลครูก็ได้รับแจกขิงเขาก็บอกว่ามันดีนี่เขาก็บอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าจะเชิญมาพูดที่สมาคมได้ไหมเพราะว่ารู้สึกสมาคมเขาก็เป็นสมาคมที่เข้มแข็งสมาคมที่ใหญ่ มีสมาชิกเยอะ แล้วก็มีผู้ป่วยนู่นนี่นั่นเยอะเหมือนกันซึ่งว่าก็ดีนี่ ก็เป็นโอกาสที่ดีก็เลยมาสอนที่สมาคมครู
ป่วยเป็นรูมาตอยด์มาก่อนแล้วก็กินยาไทย ยาแผนไทยเราไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่ว่ากินแล้ว เราเย็นเราหนาวโดยที่เราไม่รู้ว่าโอ้มันมีอาการข้างเคียงพวกนี้ด้วยเนาะเราก็รู้แต่ว่าไม่ปวดลดบวมแค่นี้เราก็พอใจละ ค่าใช้จ่ายมันสูงเพราะยาแพทย์แผนไทยเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง 3,500 เขามีอบรมเปิดอบรมที่สมาคมครู เราก็ไปลองดู อยากรู้ว่าเป็นยังไง คำว่า ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้รักษาตัวเองได้เราไม่เคยรู้จักนะคำนี้เพิ่งจะมารู้จักที่หยวนสือเตี่ยนเนี่ยจากเราเดินไม่ได้จนทุกวันนี้เราเดินได้จะขับรถไปเองไปไหนก็ได้เดี๋ยวนี้ขับรถไปเองไปไหนเราก็ไปได้นั่งรถทัวร์ไปไหนเองก็ได้ แล้วก็มีแรงมาช่วยเป็นจิตอาสา ประจักษ์กับตัวเราเองไงหลายๆอย่าง
แล้วก็หลายคนที่มาเรียนแล้วเขาก็ไป ทดลองใช้เขาก็ได้ผลตามที่ทฤษฎีของคุณหมอจางมา อย่างยกตัวอย่างผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องกดอาการของเขากดแค่สันหลังทั้งแนวก็พอละก็สอนแค่สันหลังทั้งแนวให้เขาไปกดคนที่บ้านเขา ก็ได้ละ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่ว่ามีแนวทางที่จะดูแลสุขภาพเขาได้ ก็เลยคิดว่า เราน่าจะมาเผยแพร่ในลักษณะนี้
พอมีเรื่องหยวนสือเตี่ยนการแพทย์ปฐมเหตุเข้ามาเนี่ยเราก็มองว่าศาสตร์เนี้ย จริงๆแล้วสามารถนำมาปฏิบัติใช้ให้สุขภาพที่เราแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยดีขึ้นไปได้อีกอย่างไรบ้างเนี่ยครับต้องขอบคุณเหล่าซือภูกิจแล้วก็อาจารย์สวยแล้วก็ทีมงานณตอนนั้นคุณเล็กไปอบรมเนี่ยเมื่อปีประมาณเดือน6ปีที่แล้วฟังเสร็จก็มีย้อนแย้งในใจแต่เราต้องเอากายสังขารเราเนี่ยพิสูจน์ด้วยตัวเราเองกลับมาก็ปฏิวัติตัวเองเลยปรับเปลี่ยนทุกอย่างเป็นอาหารฤทธิ์อุ่นร้อนทั้งหมดพอทำแล้วเรามีก็คือจากที่เราสอนโยคะอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งเราสอน 4-5 คาบเนี่ย 4-5 ชั่วโมงเนี่ย ร่างกายเรารู้สึกปวดไหล่ปวดเมื่อยมีร่องรอยแต่พอเรามาปรับพฤติกรรมการบริโภคเนี่ย แล้วเราดื่มขิงเพิ่มพลังแทนน้ำเนี่ยอาการเหล่านั้นมันหายไปเลยทั้งที่เรายังสอนจำนวนชั่วโมงเท่าเดิมหนักหน่วงเหมือนเดิมแต่ไม่มีภาวะนั้นเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเป็นของแท้ของจริงแล้วต้องการจะใช้ประโยชน์จากกายสังขารของลูกเนี่ย วันหนึ่ง ถ้าลูกเข้าถึงในส่วนของหยวนสือเตี่ยนเนี่ยลูกตั้งใจจะเป็นจิตอาสานอกจากสอนโยคะสมาธิอยากเป็นจิตอาสาตามอาจารย์เหล่าซือและอาจารย์สวยเนี่ยไปในที่ต่างๆถ้าโอกาสเอื้ออำนวย
ทำความดีดีทำเกิดเกิดสิ่งดีให้จดจำเสียสละ ละบาปกรรม สุขเลิศล้ำสู่มวลชน
คุณหมอจางก็บอกว่าเอาคนเป็นหลัก ถือโลกเป็นครู ซึ่งนี่ก็หมายความว่าความไม่มีตัวตนความละตัวกูมันก็เหมือนกับศาสนาพุทธที่เราสอนกันไว้ว่าเราต้องละตัวกูคือเอาใจเขาใจใส่ใส่ใจเราแบบนี้คุณหมอก็บอกว่าคุณหมออายุป่านนี้ละคุณหมอไม่ได้คิดว่าคุณหมอจะเอาอะไรจากโลกนี้คุณหมอคิดแต่ว่าหลังจากที่เราไปแล้วนี่เราจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานเราบ้างเราจะเหลืออะไรไว้ให้โลกนี้เราบ้างเพราะฉะนั้นศาสตร์นี้คุณหมอก็เลยบอกว่าจะให้เป็นมรดกของมนุษยชาติอันนี้คือแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดว่านี่คือคุณค่าเราถือว่าเราได้โอกาสนี้เพื่อจะมาใช้ชีวิตเราอย่างมีคุณค่าจากวิชาของคุณหมอได้เราเองเนี่ยเราไม่ได้เรียนแพทย์มาแต่จากที่ดูคลิปของคุณหมอบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแลหลายๆคนได้ก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งบอกว่าศาสตร์นี่มันได้ผลแล้วชีวิตเราเนี่ยมันจะมีคุณค่าที่เราเอาความสามารถที่เราพอมีอยู่บ้างนิดหน่อยเนี่ยไปให้คนอื่นได้รับประโยชน์จากการที่เรียนรู้ศาสตร์นี้ในเมื่อแม่เราไม่ได้อยู่ให้เราดูแลเราก็พยายามเผยแพร่ศาสตร์นี้ให้คนที่จำเป็นต้องดูแลแม่ผู้สูงอายุในบ้านได้ประโยชน์จากนี้ก็เหมือนกับเราได้ตอบแทนบุญคุณที่แม่ได้เลี้ยงเรามาถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใช้ศาสตร์นี้กับแม่ ว่าทุกครั้งที่ไปสอนเราก็มีความภูมิใจในตรงนี้ว่าเราได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างการที่เห็นคนอื่นมีสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นความสุขที่มันมาเอง
ท่านเหล่าซือก็เหมือนเป็นกระบอกไฟฉายนะคะที่เป็นแสงสว่างที่จะทำให้เราเดินตามศาสตร์ของหยวนสือเตี่ยได้เพราะจริงๆต้องกราบขอบพระคุณทางท่านอาจารย์จางเป็นจุดเริ่มต้นกับภรรยาท่าน นะคะเพราะว่าท่านก็เหมือนเป็นผู้คิดศาสตร์นี้ขึ้นมาแต่ถ้าไม่มีเหล่าซือแล้วก็บรรดาจิตอาสาที่มาตรงนี้มันก็ไม่มีจุดเริ่มที่จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเดินยังไงต่อไป อย่างน้อยมันก็คลาย อารมณ์ทางจิตนะคะให้เบาบางลง แล้วก็สุขภาพก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
ถ้าเรียนรู้หยวนสือเตี่ยน หนึ่งจะต้องถือคนเป็นหลัก เอาความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นครู นั่นก็คือละตัวตนของกู ละตัวกูให้ได้พอเราละตัวกูให้ได้สิ่งที่เรา จะพยายามทำก็คือเรามุ่งแต่ให้เขาได้ดีเมื่อไหร่ก็ช่างที่เราคิดว่าเขาได้ดีแล้วเรามีความสุขจากตรงนั้นน่าจะเป็นความคิดที่ทุกคนเอาไปใช้ได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณภาพของชีวิตคุณภาพของสังคมเราเนี่ย ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ช่างที่เราเห็นว่าเขาได้ดีและเรามีความสุขกับ ที่เขาดีเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมให้มันน่าอยู่ มากขึ้นกว่านี้ อันนี้เป็นสิ่งที่คิดเนาะครับ
อาจารย์รู้ว่าทุกคนอยากจะมาขอบคุณอาจารย์ เพื่อแสดงความกตัญญูต่ออาจารย์ อยากจะมาบริจาคเงิน อยากจะมาทำนู่นนั่นนี่ให้อาจารย์ แต่ โปรดทราบ ของเหล่านี้ไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นที่สุด ที่คุณจะ ตอบแทนอาจารย์ได้คือส่งไม้ต่อให้คนต่อไป
ขอบคุณมากๆเลย แบบ เรื่องค่าใช้จ่ายเราประหยัดไปเยอะ แล้วก็ชีวิตเรามันเหมือนมันกลับมามีค่าจากที่เรา เหมือนรอตายอ่ะ
ตอนนั้นเราเหมือน
เหมือนรอให้ลูกเลี้ยงเราเป็นภาระที่บ้านอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีความคิดอย่างนั้นไงเราอยากขอบคุณเขาสองคนมากๆเลยที่ว่า ดูแลเขา คุณสวยเขาไม่ได้มาดูแลเราถึงขนาดนั้นนะแต่เขาจะโทร จะชอบโทรถามอ่ะจีดเป็นยังไงบ้างกินได้ยังทำนี่ไหมทำนู่นไหมต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะแล้วสุขภาพเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มันประทับใจเขาไงเหมือนญาติเลยเขาเหมือนญาติเลยทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้อะไรกันเลยนะเนี่ยตรงนี้ประทับใจเขาจริงๆเลยสองคนเนาะ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านเหล่าซือแล้วก็ทีมจิตอาสาทุกคนเพราะว่าเป็นกำลังใจนะคะทำให้ ได้เข้ามาตรงนี้แล้วได้รู้ตัวเองมากขึ้นศึกษากายตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยสนใจตัวเองนะคะเพราะว่าไม่เคยสังเกตนะคะว่าไปคือเราอยู่กับเขามานานแต่เราก็ไม่เคยสังเกตอะไรเลยแต่พอได้มาเรียนรู้เราก็ได้รู้ว่า กายเราอะสามารถซ่อมสร้างเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำสุขภาพดีในวันนี้เติมพลัง ของ พลังอุ่นร้อนนะคะเพื่อให้กายเราแข็งแรงขึ้นมันก็นำสู่สุขภาพที่ดีในอนาคตในการข้างหน้า ก็ย่อมเป็นผลดีกับตัวเองนะคะ
ไม่มีเหตุบังเอิญในโลกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองคงได้มีโอกาส มีบุญสัมพันธ์หรือคงได้มีเป็น ญาติกันมาก่อนหรือคงได้เกื้อกูลกันมาก่อนชาตินี้ปัจจุบันนี้เราถึงได้มารับ โอกาสเรียนรู้ศาสตร์นี้กับเหล่าซือแล้วเราเองก็สัญญากับเหล่าซือเลยว่า เมื่อก่อนเราก็สงสัยทำไมเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆไม่ใช่บุคลิกเราบุคลิกเราน่าจะเป็นนิเทศศาสตร์หรือพวกสื่อสารมวลชนแต่วันนี้คุณเล็กเข้าใจแล้วเพราะความเป็นวิทยาศาสตร์ มันต้องมีหลักการมีเหตุผลเชื่อยากพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณเหล่าซือและเราก็สัญญากับเหล่าซือว่าเราจะเป็นกระบอกเสียงของเหล่าซือแล้วกระบอกเสียงของหยวนสือเตี่ยนในประเทศไทยที่ยืนยันว่าเด็กวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยเชื่ออะไรยากแต่วันนี้เราไม่เชื่อใครเราเชื่อสัญญาณกายของเราผ่านหลักการของอาจารย์นายแพทย์จางว่าเอาคนเป็นหลัก เอาโลกเป็นครูครับก็ขอบคุณทั้งเหล่าซือแล้วก็นายแพทย์จางครับขอบคุณครับ
อาจารย์จางเจ้าฮั่นบอกว่าร่างกายคนเราสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ การเติมพลังอุ่นร้อนเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น จะนำไปสู่สุขภาพที่ดีค่ะ การแพทย์จุดปฐมเหตุหยวนสือเตี่ยนของอาจารย์จางเจ้าฮั่นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะของการดูแลสุขภาพ ขออนุโมทนาบุญกับเหล่าซือภูกิจ อธิธนคีรี และจิตอาสาทุกท่านที่มาบรรยายให้ความรู้เรื่องการแพทย์จุดปฐมเหตุหยวนสือเตี่ยนของอาจารย์จางเจ้าฮั่นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ การกระทำของเหล่าซือภูกิจ อธิธนคีรี เป็นการทำความดีเงียบๆอย่างต่อเนื่องดุจการปิดทองหลังพระ มาร่วมทำความดีกันนะคะ ก่อนที่จะไม่มีวันพรุ่งนี้สำหรับเราหมดเวลาของเงาฟ้าที่ท่าน้ำในสัปดาห์นี้แล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการ ขอลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ความดีที่ทำไว้คือสละได้ทุกเวลา แม้ใครไม่เห็นคุณค่าแต่ราคาสัจจะจริง
ความดีที่ทำไว้คือสละได้ไม่ประวิง มอบใจให้ทุกสิ่งเป็นมิ่งขวัญ กำลังใจ แม้เพียงแค่เงาฟ้า ทิ้งทอดมาจากแดนไกล มิอาจเทียบนภาสูงใหญ่ คนเห็นได้แค่เงาฟ้า ที่ท่าน้ำ
ทำความดีดีทำเถิด